โอ้ ขวัญเอ้ยขวัญมานะ เราปลอดภัยแล้ว
นี่ เกินไปละ
เอา เอาก็เมื่อกี้ยังมี คนบางคนบอกว่า เป็นห่วงฉันแทบแย่
อีบ้าฉันพูดเล่น
เอา เอาเนี่ย จะไปไหนเนี่ยฮะ กลับมาพูดอีกทีได้ไหมเนี่ย
พูดอะไรแล้ว
เอาก็ฉันยังไม่ได้ฟังเลยว่าที่เธอบอกว่าเธอเป็นห่วงฉันเนี่ย
หูฝาดเล่าไม่ได้พูดกันหน่อย
เฮ้ยแล้วฉันก็ยังไม่ได้ถามเลยนะว่า ไอ้บนรถเนี่ย พวกมันได้ทำอะไรเธอบ้างหรือเปล่า
นี่จะบ้าเหรอจะไปทำอะไรได้ยังไงล่ะอยู่บนรถแบบนั้นน่ะ น่าเกลียด
เอา เอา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 นี่ นี่เดี๋ยวก็ล้มหรอกนะ เอาเอา นี่ แล้วรู้หรือเปล่าว่า ว่ามีคนหึงนะ
หึงฉันเนี่ยนะ หมวดจะมาหึงฉันได้ยังไงล่ะนี่เราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกันซะหน่อยแฟนเพื่อนอะไรก็ไม่ได้เป็น
ไม่รู้ล่ะ ในเมื่อเจ๊จวบ ได้ยกเธอให้ฉันแล้ว ฉันก็จะถือว่าเธอเนี่ย เป็นแฟนฉันละ
แล้ว หมวดขอฉันหรือยังล่ะ
ขอ เฮ้ย เอ่อ คุณมาที่นี่ครับ คุณมาที่นี่ฟังนะครับ ผม พิทยาธร ผู้หมวดสุดหล่อ สุดฮอต แห่งสภ.พระลาน อยากจะขอคุณมัทินี เป็นแฟน ไม่ทราบว่า คุณมัทินี จะรับไหมครับ
แต่ว่า
ว่าอะไรล่ะ
นี่ อย่ามาทำอะไรบ้าๆแถวนี้นะฉันอายเขาอะ
นี่ ดูสิ จะอายใครล่ะ มีใครที่ไหนแถวนี้
นี่ไงนี่ไง
ไหน
แล้วก็เนี่ย
ไหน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 
พี่
เอาเป็นว่า ถ้าคุณไม่รับผมเป็นแฟน ผมจะกอดคุณอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปไหนกันทั้งนั้นน่ะ นะเป็นแฟนกันเถอะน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 ะ
อ่าก็ได้
นะ อะไรนะ ว่าไงนะ
ก็ได้
ก็ได้ คือ
ก็ได้ไงก็เป็นแฟนกันไงก็เป็นแฟนกันแล้วไง โอเคไหมเป็นแฟนกัน
ถ้าเป็นแฟนกันแล้วเนี่ย มันต้องมีการ หอมแก้มมัดจำหน่อยนะ
อืมออกไป
นะ
ไม่เอา
มานี่มานี่เลย
อย่า
มานี่ไม่อย่าหันหน้าหนีสินี่
หมวด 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 ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย
ครับคุณมัทนี
สารวัตรคะ ผู้หมวดโดนยิงค่ะ
ได้ครับ หมวดพิทยาธรถูกยิง รีบกลับรถเร็วครับ หมวด เดี๋ยวพวกคุณรีบประคองหมวดขึ้นรถไปก่อนเดี๋ยวผมขับเอง